สวัสดีค่ะ สวนผักพัตจังนะคะ หิมะจะตกนะคะ วันพรุ่งนี้เราก็เลยมาคลุมผ้าห่มให้ต้นกล้าเพิ่มนะคะ เพราะอากาศมันเย็นมาก 5 องศานะคะ ตอนกลางวัน ทีนี้เราก็จะคลุมผ้าห่มให้เขาเพิ่มนะคะ เนี่ยต้นกล้าเราอยู่นี่ ผ้าห่มผ้าสำลีนะคะ ซื้อได้ตามโฮมเซ็นเตอร์แล้วก็ไดโซที่สำหรับคลุมนะคะ อันนี้งอกแล้วเห็นไหมคะ เราจะคลุมให้เขา แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นพลาสติกอีก พลาสติกอีกสองชั้นนะคะ แล้วก็ผ้าห่มอีกสองชั้น สองชั้น อากาศเหวี่ยงเหวี่ยงมาก ยังต้องประคบประหงมอยู่นะคะ ห่มให้เขาก่อน เขาจะได้ไม่น็อกอากาศนะคะ ในเฮาส์นะคะ ตอนนี้อยู่ในเฮาส์ ห่มให้เขาดีๆ โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เนี่ย ห่มให้เขาเรียบร้อยละ เป็นอุโมงค์ผักไปเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค